ขอบคุณครับวันนี้เป็นไวไฟครับ
สวัสดีครับพบกับช่องทีเทน Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับ นี่เลยนะครับ
แล้วมีคนใหม่มาด้วยอ่ะสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่คือน้องทิวนะครับ เคยเจอในคลิปปืน Nerf แล้วนะครับ โอ้โหนี่นะครับ เอว่าแต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ
ขอขี่ด้วยสิ
ไหนไหน ทิวมาแนะนำให้พี่ดูหน่อยอันไหนมันทำยังไงบ้าง
อันนี้คือเร่งความเร็ว อันนี้คือเบรก
เร่งความเร็วอันนี้คือเบรก
นี่คือเกียร์ อันนี้คือเปิด
อ๋ออันนี้เป็นเกียร์
อันนี้คือเปิดไฟ อันนี้คือบีบแตร อันนี้คือเลี้ยวขวา
อ่ะเปิดไหนลองขี่ให้ เพื่อนดูอันนี้ไฟติดแล้วนะครับเฮ้ยขาตั้งก่อน อ่ะไป
เข้าเกียร์สามเลย เกียร์สามเลย
อ่ะดีป่ะ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ ตามไปเร็ว เลี้ยวมาหน่อยเที่ยว โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Niten Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ